มาเฟียมีอยู่ทุกคนทุกแห่ง แต่คนที่ทำให้มาเฟียอาชญากรเจริญเติบโตก็คือข้าราชการไทยไม่มีประเทศไหนที่จะเอื้ออาทรเมตตากรุณาพวกมาเฟียอาชญากรทั้งหลายได้ดีเท่าประเทศไทย อาทิตย์ที่แล้วในวันศุกร์ที่ 11 พฤศจิกายน 2565 รายการคุยทุกเรื่องสนธิตอนที่ 163 ผมเอามาฉีกหน้ากากทุนสีเทามาเฟียจีนที่อาศัยสายสัมพันธ์เครือข่ายของตำรวจใหญ่นักการเมืองไทยที่พัวพันกันอย่างลึกซึ้งแล้วทำกันอย่างเหิมเกริมใช้ประเทศไทยเป็นแหล่งกระทำการผิดกฎหมายประกอบอาชญากรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นทัวร์ศูนย์เหรียญค้ายาเสพติดเปิดบ่อนการพนันค้าประเวณีคนจีนเสพยาตายก็กลบเกลื่อนทำลายหลักฐานและยังมีพฤติกรรมอันชั่วร้ายอีกมากมายคนไทยที่อยู่เบื้องหลังรู้เห็นเป็นใจโดยการทำการลับๆผ่านเครือข่ายของคนไทยคนจีนและชาวจีนบนพื้นที่สูงในเมืองไทยพวกชาวจีนห่อใช้เป็นนอมินีท่านผู้ชมรู้ไหมฮะรายการสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นจำนวนมากเข้ามาชมสดนะฮะคือช่วงไลฟ์มากถึงทั้งหมดทั้ง Facebook YouTube Sondhi App 40,000 คนปกติแล้วธรรมดาแล้วเนี่ยถึงจะไม่มีการปิดกั้นของ Facebook เหมือนสมัยนี้สมัยก่อนนั้นคนที่เข้ามาชมถึง 40,000 คนก็หาได้ยากมากแต่เมื่อวันศุกร์ที่แล้ววันที่ 11 เนี่ย 40,000 คนเข้ามาฟังสดเหมือนกับว่าผมพูดอยู่กลางสนามกีฬาใหญ่ๆและมีคนมาฟังร่วมกัน 4-50,000 คน 2 เท่าของความจุของสนามศุภชลาศัยซึ่งมีความจุประมาณ 20,000 คนค่อนสนามราชมังคลากีฬาสถานซึ่งมีความจุถึง 50,000 คนนอกจากนั้นแล้วนะพอออกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ตัดคลิปสั้นออกมาเยอะแยะไปหมด Facebook ตอนศึกลากไส้ชูวิทย์กับสันทนะมีคนเข้ามาถึง 1,670,000 คนนะฮะ ตอนนี้อาจจะถึง 2 ล้านคนแล้วด้วยก็ได้ YouTube นะฮะเข้ามา 500,000 คนนะฮะ YouTube รายการสนธิฉีกหน้ากากมาเฟียจีนแค่ 3 วันคนชมไปละ 500,000 คนท่านผู้ชมครับหลายคนที่เข้ามาชมแล้วก็เห็นว่าเรื่องราวที่ผมพูดนั้นกระจ่างชัดแจ้งแจ่มแจ้งไม่มีตัวย่อชื่อย่อไม่ต้องคาดเดาว่าตัวย่อตำรวจคนโน้นตัวย่อนักการเมืองคนนี้เป็นคนนั้นหรือเปล่าคนนี้หรือเปล่าเพราะผมพูดชื่อกันตรงๆซึ่งน่าจะเป็นนักข่าวและรายการเดียวในประเทศไทยที่กล้าทำแบบนี้แต่อย่างที่ผมเรียนให้ทราบไปแล้วว่าก่อนจะทำอะไรจะพูดอะไรหรือจะออกรายการผมและพรรคพวกได้ทำการบ้านอย่างหนักมีข้อมูลมีหลักฐานมีพยาน backup หมดดังนั้นนะฮะใครก็ตามที่โดนพาดพิงออกมาขู่ฟ่อๆว่าระวังจะโดนฟ้องผมขอเตือนนะฮะอย่านะฮะอย่าช้า รีบๆฟ้องมาเพราะข้อมูลที่ผมมีอยู่ในมือนั้นพร้อมจะลากพวกคุณกับพรรคพวกคุณออกมาประจานให้ประชาชนเห็นกันชัดๆว่าตัวตนที่แท้จริงพวกคุณนั้นเป็นยังไงวันนี้เนี่ยขอเปิดหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งท่านผู้ชมครับเรื่องพวกนี้มันต้องมีอีกหลายตอนหลักฐานชิ้นนี้เนี่ยจะต้องให้เห็นว่าการท่านผู้ชมครับการเชื่อมโยงเนี่ยไม่ได้แปลว่าคนที่ถูกเชื่อมโยงนั้นไปร่วมกระทำความผิดกับเขาด้วย <coughs> แต่การเชื่อมโยงนั้นเชื่อมโยงด้วยหลักฐานพิสูจน์ให้เห็นได้ว่าคนที่ถูกเชื่อมโยงนั้นต้องรู้จักกับกลุ่มคนพวกนี้ส่วนเมื่อรู้จักแล้วจะไปใช้อำนาจตัวเองไปหนุนสนับสนุนหนุนหลังพวกคนจีนสีเทาหรือสีดำนี้อันนั้นผมไม่รู้ละแต่ว่าหลักฐานในการเชื่อมโยงมันพิสูจน์ชัดเจนนะฮะผมเคยเล่ากรณีเชื่อมโยงระหว่างผับจินหลิงค้ายาบ่อนการพนันค้าประเวณีที่ย่านสาทรเขตยานนาวากับสถานบันเทิงชื่อดังณถนนรัชดาภิเษกในท้องที่สน.สุทธิสารที่มีชื่อว่าท็อปวันคลับซึ่งได้มีข่าวอื้อฉาวว่ามีนักท่องเที่ยวจีนโยสู้หัวมาเที่ยวกับเพื่อน 2-3 คนแล้วอัพยาที่นี่แล้วเสียชีวิตไปแต่ว่ามีการไล่ปิดข่าวจนเงียบสนิทจนกระทั่งคุณหยางซินซึ่งเป็นอุปทูตจีนได้ติดต่อมาทางตำรวจคือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานขอให้ช่วยติดตามหน่อยว่าสาวจีนที่เสียชีวิตนั้นพ่อแม่ซึ่งเป็นคนเจียงซูได้ถามมาว่าเฮ้ยลูกสาวเขาหายไปไหนและหลังจากนั้นก็มีการสืบสวนสอบสวนอย่างละเอียดก็ค้นพบว่าสาวจีนคนนี้เสียชีวิตไปแล้วแล้วก็ท็อปวันคลับส่งลูกจ้าง4คนไปตามเก็บข้าวของผู้ตายที่โรงแรม5ดาวคือโรงแรมสินธรเคมปินสกี้ไปเผาเพื่ออำพรางคดีอีกประเด็นหนึ่งในรายการคราวที่แล้วที่ผมยังไม่ได้พูดถึงคือประเด็นเรื่องของสถานบันเทิงเจ้าปัญหาซึ่งโด่งดังมากในเรื่องการมีการใช้ยาเสพติดนั่นคือท็อปวันคลับซึ่งตั้งอยู่ริมถนนรัชดาภิเษกใกล้ๆกับแยกสุทธิสารเรียกว่าอยู่ห่างจากสน.สุทธิสารไม่กี่ร้อยเมตรทุกวันนี้ยังขึ้นป้ายใหญ่โตอยู่ในรายการวันศุกร์ที่แล้วผมเกริ่นเรื่องข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าของท็อปวันคลับไว้อย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับผมบอกว่าเมื่อขุดลงไปที่บริษัทเจ้าของไนท์คลับอื้อฉาวพบว่าบริษัทท็อปวันคลับบางกอกจดทะเบียนก่อตั้งบริษัทเมื่อ2ปี9เดือนที่แล้วคือวันที่12กุมภาพันธ์2563วัตถุประสงค์ก็คือสถานบันเทิงครบวงจรทุนจดทะเบียนในที่สุดแล้วเป็น5ล้านบาทผู้ถือหุ้นท็อปวันคลับมีอยู่3คนแบ่งเป็นคนไทยถือ 51% คนจีน 49% คนจีนนั้นถือหุ้นอยู่ 49% คือนายจังเจี้ยนกุ้ยส่วนนายวีรยุทธ์แซ่ย่างสัญชาติไทยคือน่าจะเป็นคนจีนที่โอนเป็นสัญชาติไทยถือหุ้นอยู่ 35% สมชายแซ่อ้างสัญชาติไทยถือหุ้นอยู่ 16% นะฮะกรรมการนะฮะท่านผู้ชมครับกรรมการบริษัทนี้เนี่ยที่ผมมาเล่าให้ฟังท่านผู้ชมตั้งใจฟังนิดนึงตั้งแต่ปี 2563 ถึง 2565 มีการเปลี่ยนแปลงกรรมการเข้าเข้าออกออกกันอยู่ 2 คน มีอยู่ 2 คนนั้นจำชื่อดีๆนะคุณนายวีรยุทธ์แซ่ย่าง นายจางเจี้ยนกุ้ย ประเด็นอยู่ที่ไหนท่านผู้ชมผมเอาเรื่องท็อปวันมาพูด ประเด็นกรณีท็อปวันคลับนั้นรัชดามีการเชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดกับกรณีผับจินหลิงที่ย่านยานาวา สมคบกันระหว่างทุนจีนสีเทากับเครือข่ายตำรวจและนักการเมืองไทย ที่ใช้นอมินีในการกระทำผิดกฎหมายทุกอย่าง แล้วทำตัวเหมือนรัฐอิสระขึ้นมาในประเทศนะคนพวกนี้ท่านผู้ชมรู้ไหมฮะ ที่พักเขาอาคารเขาจะแต่งอย่างหรู ติดธงชาติไทยธงชาติจีนเหิมเกริมถึงก็เอาตราครุฑเอามาติดเองว่าโดยได้รับพระบรมราชานุญาต ตลอดจนรถซุปเปอร์คาร์หรือรถหรูๆมูลค่า 20-30 ล้านเบนเล่นั้น ไปไหนมาไหนก็จะมีธงชาติไทยและก็ธงชาติจีน ติดอยู่ที่หัวรถทำเหมือนกับว่าเป็นรถสถานทูต มีหนำซ้ำบางครั้งยังจ่ายพิเศษให้กับตำรวจจราจรบางท่าน ที่จะหางานพิเศษในการขับรถมอเตอร์ไซค์จราจรคันใหญ่ๆ เพื่อนำทางนะฮะ ผู้ถือหุ้นและกรรมการท็อปวันคลับที่มีชื่อนายวีรยุทธ์แซ่ย่างนายจางเจี้ยนกุ้ยคนจีน ชื่อสองคนนี้ท่านผู้ชมครับ ไปปรากฏกับบริษัทอีกบริษัทหนึ่งฐานะผู้ถือหุ้น และเป็นกรรมการอีกบริษัทหนึ่งเป็นบริษัทที่ชื่อบริษัท China Kingdom International บริษัท China Kingdom International เป็นบริษัททำอะไร และทำไมถึงมีความสำคัญในเรื่องนี้ท่านผู้ชมตามผมมาครับ China Kingdom International จดทะเบียนประมาณ 10 ล้านบาท 14 ปี 5 เดือนที่แล้วทำหน้าที่ธุรกิจธุรกรรมทางด้านซื้อขายดำเนินการด้านอสังหาริมทรัพย์ ตั้งอยู่เลขที่ 278 ถนนรัชดาภิเษกแขวงห้วยขวางเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานคร บริษัท China Kingdom มีผู้ถือหุ้นอยู่ 4 คน มีคุณวิรินทร์พิมลสุพรรณกุลสัญชาติไทย ถือหุ้นอยู่ 26%คุณชูเกียรติหวังเจริญหวังตระกูลเจริญสัญชาติไทย ถือหุ้นอยู่ 25% เป็น 51% ส่วนอีกคนคนจีนชื่อเฉินเฟงเชาจำนวน 20%และคนที่ 4 คือนายจางเจี้ยนกุ้ยที่ผมเอ่ยชื่อมาแล้ว ถือหุ้นอยู่ 29% นะ คนแรกจางเจี้ยนกุ้ยที่เชื่อมโยงกับรายชื่อผู้ถือหุ้นและกรรมการของท็อปวันคลับทีนี้เราไปดูรายชื่อกรรมการของบริษัท China Kingdom กันบ้างท่านผู้ชมครับ กรรมการบริษัท China Kingdom นะฮะปัจจุบันมีอยู่ 2 คน คนหนึ่งคือบุญชูเกียรติหวังตระกูลเจริญ ซึ่งเป็นผู้มีชื่อรายชื่อผู้ถือหุ้นด้วย คนที่ 2 คือนายวีรยุทธ์แซ่ยาง ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้นและกรรมการของท็อปวันคลับ แล้ว 2 คนนี้ผมเอ่ยไปแล้วนะ2คนนี้คือคนที่ถือหุ้นในท็อปวันคลับแต่เมื่อเราสืบย้อนหลังไปพบว่าในช่วง 2 ปีกว่าที่ผ่านมา 2563 ถึง 2565 บริษัท China Kingdom International มีการสับเปลี่ยนกรรมการเข้าออกหลายคน โดยข้อมูลเชิงลึกของผม บริษัทนี้คือบริษัทที่รับงานก่อสร้างให้กับท็อปวันคลับและโครงการก่อสร้างต่างๆที่วางแผนไว้ริมถนนรัชดาเป็นโครงการใหญ่โตท่านผู้ชมที่ผ่านไปแถวนั้นจะสังเกตดูได้เอารูปขึ้นให้ดูนะฮะทีนี้ในปี 2561 ท่านผู้ชม 4 ปีที่แล้ว มีกรรมการคนหนึ่งนะฮะถือหุ้นนั่งเป็นประธานกรรมการของ China Kingdom International จำกัด คนคนนี้เนี่ยไม่ได้เป็นอะไรที่ผมจะพูดถึงมากในเรื่องของไอ้กรรมการสองคนนะฮะแต่คนนี้เผอิญชื่อร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรกรณีเข้ารับตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพะเยาพรรคพลังประชารัฐเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม และอันนี้ก็คือหุ้นที่ร้อยเอกธรรมนัสเปิดเผยต่อปปช.เอาข้อมูลมาเปิดเผยซึ่งคุณธรรมนัสก็บอกว่าเมื่อลงสนามการเมืองแล้วตัวเองก็ได้ลาออกจากผู้ถือหุ้น 16 บริษัทจากเงินลงทุนทั้งหมด 21 รายการ หน้าที่ 2 ของบัญชีการแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินดังกล่าวของคุณธรรมนัสในส่วนที่ระบุถึงประวัติการทำงานของผู้ยื่นย้อนหลัง 5 ปี คุณธรรมนัสระบุชัดเจนนะฮะว่า 2561 2551 ถึง 2561 10 ปีดำรงตำแหน่งประธานกรรมการบริษัท China Kingdom International ซึ่งในทุกหน้าของบัญชีทรัพย์สินด้านล่างร้อยเอกธรรมนัสได้ลงนามกำกับเอาไว้ทุกหน้าอย่างชัดเจน นอกจากนั้นแล้วบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินฉบับเดียวกันที่รายงานแจ้งต่อปปช.ร้อยเอกธรรมนัสระบุว่ามีทรัพย์สินรวมราว 859 ล้านบาท มีหนี้สินอยู่ 79.2 ล้านบาท และหนึ่งในทรัพย์สินและเงินลงทุนหน้าที่ 11 ท่านผู้ชมที่แจ้งปปช.หัวข้อที่ 3 เงินลงทุนข้อที่ 4 ยังระบุชัดเจนว่ามีหุ้นในบริษัท China Kingdom International ซึ่งได้มาตั้งแต่วันที่ 3 มิถุนายน 2551 และออกจากการเป็นผู้ถือหุ้นเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 2561 ก่อนการเลือกตั้งทั่วไปวันที่ 24 มีนาคม 2562 ก็คือว่าเป็นประธานกรรมการบริษัท China Kingdom มา 10 ปีเต็มๆ ถัดมาปี 2561 ที่ร้อยเอกธรรมนัสลาออกนะฮะ แล้วท่านโอนหุ้นให้ใคร ในวันที่ 1 กันยายน 2561 นะฮะ ได้มีการเปิดเผยว่าเปิดข้อมูลธรรมนัสอิสราเมียคนแรกโอนหุ้น 16 บริษัทให้ใคร 7 คน ข้อมูลตอนหนึ่งระบุว่าร้อยเอกธรรมนัสโอนหุ้นจำนวน 45,000 หุ้นประมาณ 4,500,000 บาท ไว้ว่าบริษัท China Kingdom International และนายธรรมนัสถือ 45,000 หุ้น นายอัคราพรหมเผ่า 2,000 หุ้นนะโอนมาให้กลุ่มนางสาวลัคนาช่วงทิพย์และนายกวงฉัวแซ่ย่างนักธุรกิจชาวจีนดูตาราง นี่ก็เลยเป็นหลักฐานสำคัญชิ้นหนึ่งที่เชื่อมโยงร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเข้ากับเครือข่ายนักธุรกิจสีเทาชาวจีนและในตู้เห่า ซึ่งไม่ได้เป็นแค่คนรู้จักหรือคนถ่ายรูปร่วมเฟรมกันเท่านั้นแต่ยังมีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดเชิงธุรกิจและผลประโยชน์ถึงขนาดยักย้ายถ่ายโอนหุ้นทรัพย์สินอำนาจการบริหารให้กันอย่างง่ายๆ เพราะฉะนั้นแล้วจะแสดงเห็นชัดว่ารายชื่อคนจีนที่อยู่สีเทาที่ผมเอ่ยชื่อเห็นแล้วนั้นเป็นกรรมการในบริษัทที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเป็นประธานกรรมการอยู่ 10 ปี เพราะฉะนั้นแล้วจะปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่รู้จักกัน ถ้าไม่รู้จักกันแล้วนี่จะเอาหนึ่งจะเอาเข้ามาเป็นกรรมการได้ยังไงสองเมื่อเขาเป็นกรรมการแล้วตัวเองจะขึ้นเป็นประธานกรรมการได้ยังไง ก็แสดงว่ามีความใกล้ชิดสนิทสนมกัน แต่ว่าจะสนิทสนมกันแค่ไหนอย่างไร และร่วมทำอะไรด้วยกันหรือเปล่านั่นผมไม่ทราบแต่ผมจะชี้แจงให้เห็นบอกว่าร้อยเอกธรรมนัสท่านปฏิเสธตรงนี้ไม่ได้เพราะท่านเป็นประธานกรรมการบริษัทนั้นมาตั้ง10 ปีแล้วในระหว่าง10 ปีนั้นก็มีชื่อของนายชื่ออะไรต่างๆที่ผมเอ่ยชื่อไปเมื่อกี้เนี่ยเป็นกรรมการอยู่ด้วยซึ่งคนจีนพวกนั้นละคือคนที่เป็นมาเฟียสีเทาตรงนี้ต่างหากที่มีข้อกังขาและต้องตั้งข้อสงสัยแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นไม่ได้หมายความว่าร้อยเอกธรรมนัสสมรู้ร่วมคิดกับคนพวกนี้แต่เป็นหลักฐานที่คุณธรรมนัสจะพิสูจน์หรือโกปฏิเสธไม่ได้เด็ดขาดว่าไม่รู้จักคนพวกนี้ไม่เกี่ยวข้องกันเกี่ยวข้องกันอย่างแน่นอนย้อนรอยในตู้เห่าหนีหมายจับจากจีนคดีลอบวางระเบิดบ้านลูกหนี้น้ำมันเถื่อนพวกผมเนี่ยยิ่งขุดค้นประวัติตู้เห่ายิ่งค้นพบว่าไอ้หมอนี่ไม่ใช่นักธุรกิจหรือชาวจีนผู้รักชาติอะไรหรอกมันคืออาชญากรมันคือโจรชัดๆจากข้อมูลที่เผยแพร่ในเว็บไซต์ sina.cn ซึ่งเป็นเว็บไซต์ใหญ่ของจีนเมื่อราว 4 ปีก่อนในวันที่ 4 พฤศจิกายน 2561 มีชาวจีนออกมาแฉเรื่องการทำทัวร์ศูนย์เหรียญของกลุ่ม Modern Gems ของนายตู้เห่าและพรรคพวกเขาอ้างอิงข้อมูลประวัติอาชญากรรมในตู้เห่าไว้อย่างน่าสนใจเลยท่านผู้ชมเขาเขียนอย่างนี้ท่านผู้ชมตู้เห่าหลบหนีหมายจับจากเหตุการณ์ลอบวางระเบิดบ้านลูกหนี้น้ำมันเถื่อนที่เมืองฝูโจวมณฑลฝูเจี้ยนแฝงตัวเป็นไกด์เถื่อนในประเทศไทยมาแล้วหนีมาแฝงตัวเป็นไกด์เถื่อนในประเทศไทยมาถึง10 ปีจนเห็นช่องทางที่จะทำเงินมหาศาลได้ก็เลยติดต่อลูกพี่เก่าขอยืมเงินมาลงทุนดังกล่าวผมเอาข้อความที่อยู่ใน sina.com ให้ดูนะ .cn ให้ดูนะฮะเป็นภาษาจีนถามอย่างนี้ครับท่านผู้ชมถามว่าในตู้เห่าตกเป็นข่าวในเมืองจีนช่วง 4 ปีก่อนได้ยังไงย้อนไปดูข่าว 2561 ชื่อนายตู้เห่าหรือตู้เห่าเห่าเคยปรากฏในหน้าสื่อมาแล้วกรณีที่มีไกด์จีนระเบิดอารมณ์ใส่นักท่องเที่ยวจีนไล่ให้ลงจากรถเหตุไม่พอใจลูกทัวร์ซื้อสินค้าหมอนยางพาราน้อยไม่ถึงตามเป้าที่วางไว้ที่ร้านค้าเป็นข่าวดังทางโซเชียลและสื่อมวลชนในประเทศจีนจุดกระแสคนจีนผิดหวังเสียความรู้สึกต่อการที่มาเที่ยวเมืองไทยเป็นวงกว้างช่วงนั้น 2561 พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.รองผู้บัญชาการท่องเที่ยวได้นำตัวนายลี่ไห่หรือฉายาผีอาไห่อายุ 21 ปีมาแถลงข่าวระบุว่านายลี่ไห่เป็นไกด์เถื่อนสัญชาติจีนเป็นไกด์พากลุ่มนักท่องเที่ยวชาวจีนประมาณ 10 คนเดินทางมาเที่ยวเมืองไทยตั้งแต่ 1 พฤษภาคม 2561 มีบริษัทเอเย่นทัวร์ในไทยเป็นผู้จัดโปรแกรมทัวร์ดังกล่าวและมีนายลี่ไห่เป็นไกด์นำเที่ยว 3 จังหวัดคือกรุงเทพระยองพัทยาท่านผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2561 ขณะที่นักท่องเที่ยวกลับขึ้นรถหลังจากพาไปซื้อสินค้าหมอนยางในเมืองพัทยาก็เลยแจ้งคือแล้วถูกไล่ลงออกจากรถตำรวจเลยแจ้งข้อกล่าวหานายลี่ไห่เป็นมัคคุเทศก์ไม่ได้รับใบอนุญาตจากนายทะเบียนแล้วขอศาลออกหมายจับกรรมการบริษัทเอเย่นทัวร์ในข้อกล่าวหาที่ทำให้เกิดเสียหายต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวท่านผู้ชมรู้ไหมว่าวันแถลงข่าวเนี่ยนายลี่ไห่เนี่ยผมเอารูปให้ดูยืนประจันจ้องตาพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานอย่างไม่เกรงกลัวหรือสำนึกในสิ่งที่ตัวเองทำลงไปเพราะว่านายลี่ไห่มีความเชื่อมั่นในลูกพี่ที่เป็นมาเฟียจีนที่มีตำรวจหนุนหลังและมีนักการเมืองหนุนหลังมีอิทธิพลสูงในประเทศไทยในสมัยนั้นท่านผู้ชมครับสมาคมมัคคุเทศก์จีนมีการเขียนแฉในเว็บไซต์ sina.cn ว่าหมอนยางพารารวมทั้งสินค้าประเทศอื่นๆที่ซื้อจากร้านค้ากลุ่มนี้เป็นของปลอมที่ไม่มีคุณภาพกลุ่มร้านค้ากลุ่มนี้เป็นของชาวจีน 100% เจ้าของคือตู้เห่าเปลี่ยนสัญชาติเป็นคนไทยแต่งงานกับนายตำรวจหญิงมีการกู้ยืมเงินราวๆ 1,000 ล้านหยวน 5,000 ล้านบาทจากนายทุนน้ำมันเถื่อนจากมณฑลฝูเจี้ยนซึ่งเป็นอดีตลูกพี่ของตู้เห่าเพื่อมาลงทุนสร้างร้านค้าหรูหราใหญ่โตบรรดามัคคุเทศก์ที่ออกมาแฉในตอนนั้นเชื่อกันว่ากลุ่มของมาเฟียตู้เห่าอาจจะเข้าข่ายท่านผู้ชมครับอ้างยี่ซ่องโจรเพราะออกเป็นเอกสารมีคำสั่งลายเซ็นตู้เห่าวางกฎบังคับไกด์ทุกคนในสังกัดให้บังคับซื้อสินค้าถ้าทำเป้าได้จะได้ค่าตอบแทนที่สูงกว่ากลุ่มอื่นถ้าไม่ได้จะกลั่นแกล้งให้ตำรวจจับเพราะไกด์สังกัดตู้เห่าเกือบทั้งหมดเป็นไกด์เถื่อนชาวจีนไม่มีใบอนุญาตนอกจากนี้ในเพจยังมีการลงรูปบัตรสีเหลืองที่ระบุว่าเป็นบัตร member ประจำตัวไกด์ที่ออกให้โดยร้านค้าที่สังกัดอยู่เพื่อแสดงถึงการนำลูกทัวร์เข้ามาซื้อสินค้าในกลุ่มบริษัทนั้นๆผมเอาบัตร Modern Gems VIP ที่นายลี่ไห่ถืออยู่เอามาให้ท่านผู้ชมชมเมื่อกี้นี้ผมเล่าเบื้องหน้าเบื้องหลังขุดลึกเจาะลงไปให้เห็นว่าแก๊งในตู้เห่านั้น ไม่ใช่คนดีเด่อะไรทั้งสิ้นเป็นอาชญากรที่เอามาปล้นคนจีนด้วยกันที่มาและในขณะเดียวกันมาทำความเดือดร้อนให้คนไทยที่สำคัญที่สุดเอามาทำร้ายทำลายอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศไทยข่าวและข้อมูลที่ผมให้ไปนั้นเนี่ยไม่มีที่ไหนออกมาออกให้ท่านผู้ชมได้ดูหรอกครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลจากเว็บไซต์ sina.cn หรือว่า sohu.cn มีเฉพาะที่นี่เท่านั้นเองนะเพราะว่าทีมงานของผมเช็คเรื่องเว็บไซต์ชาวจีนมาตลอดให้ฟังให้ได้แล้วค้นคว้าเพราะว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนั้น <coughs> ท่านผู้ชมครับไม่ใช่ความลับคนจีนเนี่ยหูตาอย่างกับสับปะรดอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในประเทศไทยกับชนชาติของเขาก็จะมีคนอัพเรื่องขึ้นมาอัพโหลดเรื่องขึ้นมาแล้วคนจีนหลายคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็จะเข้ามาคอมเมนต์กันนะฮะไม่ว่าจะเป็น sina.cn sohu.cn หรือว่า WeChat ทีมงานผมสามารถเข้าเว็บไซต์พวกนี้ได้หมดทุกแห่งในขณะซึ่งสื่อมวลชนเจ้าอื่นไม่ได้สนใจหรือว่าเข้าไปแล้วไม่เข้าใจ อย่างที่ผมเคยเรียนให้ทราบ เราจะปฏิเสธจีนไม่ได้ การท่องเที่ยวทุกคนในขณะนี้ในประเทศไทยกำลังรอนักท่องเที่ยวจีน ให้ประเทศจีนเปิดประเทศแล้วมา ในขณะเดียวกันก็จะมีพวกหัวมงกุฎท้ายมังกร พวกสีดำสีเทาที่เป็นขยะของประเทศจีนที่หนีประเทศจีนมาหนีการปราบปรามมาเพราะว่าสีจิ้นผิงปราบปรามคนพวกนี้มาเกือบ10 ปีนับตั้งแต่เขาได้ขึ้นมาเป็นผู้นำรุ่นที่ 5 ปีแรกจนถึงปีที่ 10 เขาไม่หยุดยั้งในการปราบปรามมาเฟียพวกนี้ คนพวกนี้แต่ก่อนจะยึดเอาผู้มีอำนาจในท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าการมณฑลเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ตามอำเภอต่างๆตามเทศบาลเมืองใหญ่ๆพอโดนปราบจริงแล้วหัวหน้าใหญ่ไม่ว่าจะเป็นในโจหยงคังหรือว่าในโปซีไหลก็ถูกจับเข้าคุกหมดบางคนถูกพิพากษาประหารชีวิตก็เลยทำให้ไอ้พวกอย่างเงี้ยแตกกระเซ็นกระสานซ่านเซ็นไปหมดเลยนะฮะหนีออกจากประเทศจีนขนเงินขนทองออกมาเหมือนในตู้ห่าวเคยมีคดีนะฮะเรื่องเผาลูกหนี้ที่เมืองจีนก็หนีมาอยู่เมืองไทยคนพวกนี้เป็นขยะของประเทศจีนที่ทำความปวดหัวให้กับประเทศจีนนะผู้ชมครับคนพวกนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วน้อยมากแต่ความที่ประเทศจีนมีตั้ง 1,400 ล้านคนท่านผู้ชมครับแค่ 1% ของ 1,400 ล้านคนเนี่ยมันก็14 ล้านคนแล้วท่านผู้ชมครับ 10% 140 1% ก็คือ14 ล้านคน14 ล้านคนท่านผู้ชมหลับตาวาดภาพมันคืออาชญากรงั้นคนพวกนี้พอแตกกระเซ็นกระสายจากเมืองจีนมาก็ไปไหนล่ะไปเขมรกัมพูชาไปลาวไปพม่าไปฟิลิปปินส์แล้วก็บางส่วนก็มาที่เมืองไทยที่ไปอยู่ที่เยอะที่สุดในพักหนึ่งก็คือที่กัมพูชาเพราะว่าศูนย์กลางของ call center นั้นอยู่ที่กัมพูชาโดยคนจีนไปในทุนแล้วก็ว่าจ้างคนไทยเนี่ยเข้าไปทำงานเพื่อพูดภาษาไทย call center ไปหลอกเอาเงินคนไทยอย่าว่าแต่คนประชาชนธรรมดาเลยแม้กระทั่งตำรวจชั้นผู้ใหญ่บางคนยังโดนหลอกเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อคนพวกนี้เนี่ยทำมาหากินได้ที่กัมพูชาโดยไม่มีใครยุ่งจนกระทั่งรัฐบาลกัมพูชารับไม่ไหวแล้วท่านนายกรัฐมนตรีฮุนเซนท่านประกาศล้างมาเฟียจีนพวกนี้ออกไปหมดเลยกัมพูชามีเมืองเมืองหนึ่งที่คนจีนอยู่เยอะที่สุดแล้วก็เป็นแหล่งซ่องสุมพวกมาเฟียทั้งหลายคือเมืองศรีหนุวิลเป็นเมืองริมท่าชาย ริมเป็นเมืองท่าริมทะเลนะมีท่าเรือน้ำลึกแล้วก็ในขณะเดียวกันกำลังจะพัฒนาปรับปรุงให้เป็นที่จอดเรือขนาดใหญ่คนจีนไปสร้างอาคารไปสร้างถนนหนทางกันเต็มไปหมดไปลงทุนงั้นคนพวกนี้เนี่ยก็คือในทุนของบรรดาแก๊ง call center พอฮุนเซนประกาศปราบ call center ไล่จับเป็นแถวเลยและประเทศจีนให้ความร่วมมือส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจจีนมาเพื่อเอาคนพวกนี้บินกลับประเทศจีนไปดำเนินคดีเพราะมีหลายหลายคนหนีหมายจับจากประเทศจีนมาแล้วมาอยู่ที่กัมพูชาและประเทศไทย และลาวและฟิลิปปินส์เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพอผึ้งแตกรังที่กัมพูชาแล้วหนีไปไหนล่ะพวกนี้ก็หนีเข้าประเทศไทยสิท่านผู้ชมเพราะว่าพวกนี้จะมีเส้นสายอยู่ในประเทศไทยอยู่แล้วผมเชื่อว่าในตู้เห่านี่มีเส้นสายรู้จักบรรดาแก๊งอาชญากรที่อยู่ที่กัมพูชาอยู่ที่ลาวอยู่ที่ฟิลิปปินส์เขาเรียกว่าคนที่มีประวัติไม่ดีจะคบกับคนที่มีประวัติไม่ดีและจะพูดจากันรู้เรื่องและนี่คือที่มาท่านผู้ชมว่าทำไมตอนนี้แก๊งมาเฟียจีนมันถึงเหิมเกริมโอหังมะมังกามากไม่สนใจกฎหมายไทยเหตุผลทั้งหมดนี้ท่านผู้ชมครับเนื่องจากว่ามีเชื้ออยู่แล้วคืออาชญากรจีนแล้วคนพวกนี้มีเงินมีทองก็เอาเงินไปซื้อข้าราชการไทยกลุ่มคนแรกที่ถูกซื้อคือตำรวจกลุ่มคนต่อมาและตำรวจก็แบ่งเป็นพวกสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองไม่งั้นพวกนี้จะไปอยู่เมืองไทยได้ยังไงตำรวจท่องเที่ยวเองสมัยก่อนก็มีส่วนเกี่ยวพันเพราะว่ามีไกด์เถื่อนไกด์จีนเถื่อนซึ่งตำรวจท่องเที่ยวสามารถปราบปรามได้แต่เนื่องจากว่าบางคนในตำรวจท่องเที่ยวนั้นรับเงินรับทองในตู้เห่าไปก็เลยต้องหลับตาไว้ข้างหนึ่งท่านผู้ชมเห็นหรือยังครับคำถามไม่ใช่อยู่ที่มาเฟียจีนมาเฟียเวลามันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นทุกประเทศทุกประเทศในโลกนี้ล้วนแล้วแต่มีกลุ่มมาเฟียแต่พอมันไปประเทศไหนแล้วเนี่ยไม่มีประเทศไหนที่จะเอื้ออาทรเมตตากรุณาพวกมาเฟียอาชญากรทั้งหลายได้ดีเท่าประเทศไทยเพราะตำรวจประเทศไทยเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการป้องกันและปราบปรามมาเฟียพวกนี้ล้วนแล้วแต่เป็นคนหิวเงินทั้งสิ้นบูชาเงินเป็นพระเจ้าขนาดปล่อยตัวผู้ต้องหาออกได้กันแล้วกันท่านผู้ชมที่สน.ยานนาวาและกำลังถูกดำเนินคดีอยู่เขาจับมาแล้วยังขอให้ตำรวจที่ร่วมสอบสวนอยู่ปล่อยไปแล้วเอาเงินเอาทองให้หรือว่ายึดรถมาแล้วฝ่ายจีนไปเจรจาบอกว่าขอปล่อยรถสองสามคันนี้ได้ไหมก็คิดคันละ 500,000 บาทซึ่งผมลงเป็นข่าวอธิบายไว้แล้วปีเมื่ออาทิตย์ที่แล้วท่านผู้ชมเห็นหรือยังเห็นหรือยังฮะมาเฟียมีอยู่ทุกคนทุกแห่งแต่คนที่ทำให้มาเฟียอาชญากรเจริญเติบโตก็คือพวกเรากันเองท่านผู้ชมคือข้าราชการไทยและที่หนักหนาสาหัสที่สุดก็คือตำรวจไทยนั่นเองยังโชคดีที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานและพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลซึ่งเป็นรองอธิบดีตำรวจฝ่ายสืบสวนและฝ่ายปราบปรามพากันเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้ไม่หยุดไม่หย่อนสุรเชษฐ์หักพานยังไม่หยุดเลยนะตอนนี้ยังเดินหน้าต่อเพราะว่าสายสัมพันธ์และความชั่วมันลงลึกมากในสังคมเมืองท่องเที่ยวทุกเมืองท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นชลบุรีไม่ว่าเป็นพัทยาไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตตลอดจนชุมชนของชาวจีนทั้งหลายที่มาตั้งไม่ว่าจะเป็นห้วยขวางที่เดินไปแล้วเนี่ยเหมือนเข้าเมืองจีนเลยเดินเข้าไปในร้านหม่าล่าโอ้โห ขายหม่าล่าเหมือนสมัยที่เสฉวนที่เมืองฉงชิ่งหรือเฉินตูพวกนี้มาทำมาหากินทั้งสิ้นและพวกนี้จะ มีไม่น้อยเลยที่มีสายสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับพวกแก๊งมาเฟียจีนถึงแม้ว่าจะไม่ได้เข้าไปร่วมกิจกรรมของการทำผิดกฎหมายแต่ก็เข้าไปเกี่ยวข้องในเชิงปฏิสัมพันธ์กับคนพวกนี้ท่านผู้ชมครับเห็นหรือยังนี่คือทั้งหมดที่เกิดขึ้นประเทศจีนไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรทั้งสิ้นและไม่ได้ให้การสนับสนุนพวกมาเฟียสีเทาพวกนี้มีหนำซ้ำประเทศจีนยังภาวนาให้ตำรวจไทยเอาจริงสักทีเพราะว่าเขามาแทรกแซงในเรื่องภายในประเทศเราไม่ได้ต้องเป็นพวกเราจัดการกันเองแต่ผมคุยกับทางสถานทูตจีนแล้วเขาบอกเขาพร้อมให้ความร่วมมือทุกอย่างเลยในเรื่องข้อมูลข่าวสารหรือแม้กระทั่งถ้าติดต่อไปเขาพร้อมจะส่งคนเข้ามาเพื่อประสานงานกับประเทศจีนประเทศไทยเพื่อจัดการกับคนพวกนี้ที่ทำให้ประเทศจีนเสียชื่อเสียงขอให้ทำความเข้าใจตรงนี้อย่าไปเหมารวมประเทศจีนประชากร 1,400 ล้านคน 1% ก็คือ14 ล้านคนที่เป็นอาชญากรท่านผู้ชมคิดว่า14 ล้านคนเนี่ยมันน้อยเหรอและ14 ล้านคนนี้ถ้าคิดเป็นจำนวนเปอร์เซ็นต์ของประชากรแล้วในประเทศไทยแล้วก็เกือบ 20% ท่านผู้ชมและพวกนี้เงินทองมันมีเพราะว่าเงินหยวนมันแข็ง1หยวนเท่ากับ5บาทไทยของจีนมันแพงนั้นพอมาเจอของไทยถูกแล้ววิธีการง่ายที่สุดพวกนี้ก็คือว่าหาผู้หญิงไทยซึ่งเป็นชาวบ้านให้เงินก้อนหนึ่งแต่งจดทะเบียนเพื่อเป็นนอมินีเพื่อให้ผู้หญิงไทยนั้นเป็นเจ้าของกิจการท่านผู้ชมไปดูได้เลยสมัยก่อนท่านผู้ชมครับที่เชียงใหม่หรือทางภาคเหนือนั้นลำไยนี่เป็นสินค้าที่คนจีนต้องการมากที่สุดเพราะเอาไปทำยาโดยเฉพาะอย่างยิ่งลำไยแห้งพอเราส่งเข้าไปมากขึ้นมากขึ้นพวกนักธุรกิจจีนที่รับสั่งลำไยเข้าไปเกิดหัวใสและได้รับคำแนะนำจากข้าราชการไทยเอ้ย <coughs> คุณมาเปิดโรงงานที่เมืองไทยเจ้าของง่ายนิดเดียวเอานี่เดี๋ยวผมแนะนำลูกสาวบ้านนี้ให้ชาวบ้านที่หาเช้ากินค่ำแล้วจู่ๆสร้างบ้านหลังหนึ่งให้อยู่แต่งงานแล้วถือหุ้นส่วนใหญ่แต่จริงๆคนบริหารงานและบริหารงานจัดการก็คือคนจีนที่ทำตัวเป็นผัวเขาเพราะฉะนั้นการแต่งงานพวกนี้เนี่ยถ้าจะมีลูกก็มีไปพวกนี้ก็มีลูกที่เมืองจีนเหมือนกันแต่วัตถุประสงค์ก็คือว่าขอให้กูได้ทำต้นเรื่องเพื่อทำความร่ำรวยตัวกูเองกิจการการเกษตรก็เป็นส่วนหนึ่งท่านผู้ชมรู้ไหมว่าตอนนี้ทุเรียนไทยถูกมาเฟียจีนหลายคนครอบงำอยู่และก็ร่วมมือกับมาเฟียไทยร่วมมือกับข้าราชการไทยส่งทุเรียนอ่อนออกไปเมืองจีนทำให้เมืองจีนเริ่มแอนตี้ทุเรียนไทยนี่คือความเสียหายของชาติบ้านเมืองท่านผู้ชมครับทำไมผมต้องมาทำเรื่องนี้เพราะว่าประเทศไทยมันเสียหายท่านผู้ชมแล้วคนมีอำนาจอยู่ไม่ได้คิดจะทำเหี้ยอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวท่านผู้ชมครับ